ช่วยช่วยช่วย
เดี๋ยว
โจเอานี่สาธิตมานี่
นะครับเดี๋ยว
ขยับไปใกล้ๆ
ด้วยนะครับเราปลูกต้นไม้นะวันนี้จะมีครับ เนี่ย เอาดินอันนี้กลบลงไปเลยนะครับ นี่ฝั่งนี้นะครับนี่ ที่มันมีเศษใบไม้อยู่นะ
ต้นอะไรวะเขาปลูกไว้